ความนิยมของผู้บริโภคในการทานผักสลัดอินทรีย์ หรือผักปลอดภัยมีเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เกษตรกรจึงมีการปรับตัวมาปลูกกันมากขึ้น โดยมีเกษตรกรต้นแบบในการปลูกผักสลัดอินทรีย์ คือนายณัฐวัฒน์ ทรัพย์เมฆอายุ 39 ปี smart farmer ที่ศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร เคยทำงานอยู่โรงงานอุตสาหกรรมที่จังหวัดระยอง ทำงานสักระยะอยากกลับมาอยู่บ้าน จึงมาเริ่มดูแลโรงสีข้าวขนาดเล็กให้กับเพื่อน และเริ่มปลูกผักเลี้ยงไส้เดือน จนถึงขณะนี้มีกิจกรรมหลากหลาย เช่น ปลูกผักในโรงเรือนโดยใช้วิธีปลูกแบบยกแคร่ และการเลี้ยงเต่าบก การเลี้ยงไส้เดือน และเลี้ยงสัตว์ประเภทอื่น ๆ เพื่อจำหน่าย ทำให้มีรายได้เข้ามาในฟาร์มทุกวัน โดยใช้ชื่อฟาร์มว่าฟาร์มจดจื้น
จุดเริ่มต้นก็คือเราเริ่มจากการปลูกผักอินทรีย์ก่อนครับ แล้วเราก็ขยับมา ทำมะเขือเทศด้วย เพราะว่ามะเขือเทศก็อินทรีย์ก็กระแสตอบรับดีครับ แล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์ exotic ก็คือเต่าบกซูกาต้า เพื่อให้คนที่ ชอบเข้ามาดูได้ บางทีลูกค้ามาก็พาเด็กมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ที่นี่ก็ได้รับการสนับสนุนจากเกษตรจังหวัดพิจิตรครับ ให้เป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะปลูกผักอินทรีย์แบบนั่งร้าน หรืออยากจะ มาดูเรื่องการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักชีวภาพ ก็สามารถเข้ามาดูได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยครับ แค่เข้ามาติดต่อขอดูขอศึกษาก็พร้อมที่จะอธิบายแล้วก็ทำตัวอย่างให้ดูได้ครับ
การปลูกผักสลัดอินทรีย์มีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยาก เกษตรกรต้องมีการเตรียมดินให้พร้อม และใส่ดินลงในถาดเพาะเมล็ดแล้วค่อยๆรดน้ำ วางไว้ในที่ร่มประมาณ 2-3 วัน เมล็ดผักจะงอกออกมาให้เห็น เมื่อครบ 7-10 วัน ให้นำไปวางในที่มีแดด และย้ายไปที่แปลงปลูก รออีก 45 วัน ก็จะได้ผักสลัดมากินได้แล้ว ซึ่งแปลงนี้เน้นการใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือน ซึ่งไส้เดือนเป็นไส้เดือนที่กินผักอินทรีย์ที่ปลูกเองของฟาร์ม ทั้งนี้เกษตรกรสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้าน หรือที่ Facebook สำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตร